เจ้าแจ็คค่ะ เทรนเนอร์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แล้วก็เฮิร์ดรัมค่ะ ให้เกียรติถอดมงคลนะคะ ส่วนทางด้านของสะเก็ดดาว ก็เป็นทีมงานพี่เลี้ยงค่ะ ของสะเก็ดดาวเซียนบูท่าศาลานะคะ ให้เกียรติถอดมงคลค่ะ
เรียกได้ว่าคู่นี้นี่น่าสนใจนะครับเพราะว่า
Round one.
ประกบคู่มาด้วยสถิติที่ใกล้เคียงกันนะฮะ โรลี่นี่ชนะสิบห้าแพ้สามเสมอหนึ่งในขณะที่สะเก็ดดาวชนะสิบหกแพ้สองเสมอสองนะครับมีต่างกันแค่ส่วนสูงอายุแล้วก็เนื้อตัวนักมวยครับผม
แล้วก็คู่นี้นะคะโค้ชเชสองไฟต์ล่าสุดนี่ทั้งคู่ต่างโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมนะคะ ชนะน็อกติดต่อกันมาทั้งสองไฟต์ทั้งสองคนเลยค่ะ
เอาละวันนี้นี่ต้องมาดูว่าจะมีนับมีน็อกหรือเปล่านะครับในคู่นี้นะฮะ เพราะว่าชนะติดต่อมาเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยวันนี้จะมีแค่เพียงหนึ่งคนที่ต้องแพ้กลับบ้านไปนะครับ
แม่เริ่มมาถึงก็สาดแข้งยาวๆ แต่ก็ยังไม่เข้าเป้ากันนะคะโค้ชเช
อ่ะเดิน
คู่นี้นี่มวยเวทใหญ่นี่อาวุธหนักอาวุธหนักอาวุธแน่นแน่นอน
หนึ่งร้อยแปดสิบสามปอนด์เลยนะเอาละครับโรดี้พยายามจะเดินเข้าหาครับทางด้านของสเกตดาวนี่ยกแข้งขึ้นมาขู่เอาไว้ก่อนนะฮะ โรลี่เข้าหาครับสเกตดาวกาจะคว้ายังไม่คว้านะยังไม่พีพราม นี่จังหวะแลกแข้งครับแต่ทางด้านของสเกตดาวนี่ใช้วิธีการเกี่ยวลงไปนะฮะ กลจำเบ้าเลยทีเดียวโรลี่ มาซ้ายครับแข้งขวาเอาบังไว้เอา โดนกระจับนิดนึงฮะ จังหวะไม่ตั้งใจครับ ขอโทษขอโพยกันไปก่อนฮะ กรรมการเตือนนะฮะว่าให้ระวังระวังนะครับ อ่ามันพลาดกันได้ครับของแบบนี้
อ่ะมาเริ่มกันต่อที่กลางเวทีนะคะ เอา ดอกนี้สะเก็ดดาวพลาดไปโรรี่ลงโทษเลยค่ะ อ่ะแข้งขวาจากโรรี่
เอาละครับเกี่ยวไว้โอ้ย
เอาโอ้ ยขึ้นการคอโรรี่ยิ้มมามาอีกโรรี่บอกมาอีก
นะฮะจังหวะการโค้งเมื่อสักครู่สวยงามครับเอาแข้งซ้ายเจอหมัดซ้ายคืนเอาแข้งซ้ายไปโรลี่ แหมเมื่อสักครู่นี้ไม่เต็มแข้งนะฮะ ไม่งั้นนี่เราได้เห็นช็อตเด็ดๆนะครับ
อืม
เอา ซ้ายมาหลุดครับทางนั้นของสเก็ตดาวสเก็ตดาวถีบซ้ายหน้าสกัดเอาไว้ก่อน โรลี่นี่พยายามหาช่องหามุมหาจังหวะขวาหลุดครับเอาซ้ายไปเอาเตะโรลี่หลบได้ฮะ เหลือเวลาสี่สิบวิสุดท้ายโดยประมาณของยกที่หนึ่งครับ
โรรี่จับสะเก็ดดาวอุ้มเทเลยนะคะ โชว์ความแข็งแกร่ง
แหม ลายสักนี่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ในตำนานเลยฮะลายสักของโรลี่
มีทั้งอินทรีมีทั้งเสือ มีเสือโคร่ง มีเสือดำ อ่ะช่วงปลายยกแล้วค่ะ
เดินเข้าหาครับ เกี่ยวไว้ครับเกี่ยวไว้ แข้งซ้ายไปสเก็ตดาว โรลี่เข้าหาครับ เอาหมดยกพักกันแป๊บหนึ่งฮะ ไปสเก็ตดาวเอา เอา ขาพลิกหรือเปล่าครับ โอ้จังหวะเตะเมื่อสักครู่น่าจะ ขาพลิกครับ เอาเป็นแม่อุบัติเหตุครับน่าเสียดายครับ
โอ้
กรรมการต้องยุติการชกครับ
โอ้โห กำลังสู้กันได้อย่างสูสีคู่ขี้สนุกเลยนะคะ สะเก็ดดาวก็พลาดผิดจังหวะข้อเท้าพลิกไปอย่างน่าเสียดายค่ะ
And the winner is Red Corner, Rory W M C สมุย.